อ่ะมาที่ข่าวแรกกันก่อนเลยแปะ
ข่าวแรกนะฮะต้องบอกเมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าวพร้อมน้ำตานะฮะแล้วก็ควงคู่มากับทนายทีมชุดใหม่ทนายความชุดใหม่นะฮะก็มีอาจารย์ประมาณแล้วก็ลูกสาวของอาจารย์ประมาณนี่แหละฮะกรณีของซาร่า
อืม
คาซิงกินีนะฮะแฟนสาวของอดีตแฟนสาวของไมค์พิรัชต์ดีกว่ากับเป็นแม่ของน้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยแหละฮะก่อนหน้านั้นจำได้ใช่ไหมฮะที่ ไมค์เขาไปยื่นต่อศาลครับ เขาไปยื่นต่อศาลเรียกร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมกันคือมีการอำนาจตัดสินใจร่วมกันซึ่งซาร่าเขาก็ได้ยื่นคัดค้านใช่ไหมฮะวันนั้นยังจำได้ที่ตัวหมองรายการโหนกระแสนี่แหละฮะเจ้าตัวสิ่งที่ไมค์เขาบอกว่าเขาไปยื่นขออำนาจปกครองบุตรเพราะเขาไม่อยากจะเป็นคุณพ่อที่เพียงจ่ายเงินอย่างเดียวแล้วไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
อ่า เออ
อ่ะฮะซึ่งซาร่าก็ได้ยื่นคัดค้านนะฮะวันนั้นเขาก็บอกว่าไมค์มีสิทธิ์ตัดสินใจทุกอย่างเพราะทุกอย่างก็ได้คุยกันตลอดนะฮะแต่ยอมรับว่ามีปัญหากันเพราะฝ่ายชายเนี่ยจะลดคุณภาพชีวิตของลูกทั้งย้ายโรงเรียนย้ายคอนโดที่อยู่นะฮะเลยตัดสินใจพาลูกกลับไปอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะก่อนที่ทนายความซาร่าจะออกมาแถลงข่าววันนั้นแหละมาให้สัมภาษณ์ในรายการวันนั้นแหละแล้วก็ได้เปิดเผยอีกหนึ่งข้อที่ยื่นคัดค้านไปเขาบอกว่ามี6ข้อด้วยกันที่ยื่นคัดค้านไปนะฮะ
อืม
ปรากฏว่า6ข้อที่เปิดเผยมาโอ้โหโดนโจมตีหนักมากเพราะมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะทั้งนั้น
ใช่จนกลายเป็นกระแส
ห้ามเอาลูกไปหากินนู่นนี่นั่นโอ้โหเยอะมากจำได้ดี
ชาวเน็ตก็ไปขุดคุยคลิปเก่ากันมาเป็นข่าวเป็นคราวกันอ้าวแล้วที่ตัวเองเอาลูกไปไลฟ์ขายของล่ะแล้วมาห้ามไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ทัวร์ลงเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะซาร่าก็ได้มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะย้อนไปตั้งแต่วันที่รู้ว่าท้องตั้งแต่วันที่คลอดลูกจนมาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะฮะก็มาพร้อมกับทีมทนายความชุดใหม่เนี่ยนะฮะก็คืออาจารย์ประมาณแล้วก็ลูกสาวนะฮะเขาบอกว่าได้ดำเนินการยื่นคัดค้านไปหมดแล้วส่วนที่ทางทนายความชุดเก่าได้ยื่นคัดค้านไปก็ได้ถอนออกมาแล้วก็ได้ทำเรื่องยื่นไปใหม่มี4ข้อด้วยกันนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งเขาก็บอกว่า เนี่ยเขายกมือไหว้นะซาร่ายกมือไหว้เลยเขาบอกน้อมรับทุกคำครหาจากสังคมนะฮะที่ตาหน้าอย่างหนักพร้อมกับบอกว่าที่ออกมาวันนี้เพื่ออยากจะปกป้องลูกแล้วก็ปกป้องครอบครัวนะฮะพร้อมกับนี้ยังแจ้งข้อเสนอ6ข้อที่มีการเปิดเผยไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นการสื่อสารกันที่ผิดพลาดของตัวเองกับทีมทนายความแต่ที่พูดไปทั้งหมดอ่ะก็ยอมรับว่าพูดไปเพราะความโกรธ ทันทีที่ได้รับหมายศาลก็คือโกรธมากก็ได้หาทนายความปรึกษาทนายความแล้วก็พูดไปว่าเนี่ยถ้าเขาจะต้องการสิ่งนี้ต้อง ยอมรับใน6ข้อที่ตัวเองคัดค้านมาอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ได้ยกเลิกหมดแล้วอย่างที่บอกไปนะฮะข้อความ6ข้อที่ ข้อเรียกร้อง6ข้อที่ยื่นคัดค้านไปนี่แหละฮะเขายอมรับนะฮะว่าเคยคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายนะฮะว่าคนละครึ่งทางแต่ความเห็นก็ยังไม่ลงตัวกันนะฮะพร้อมกับร่ำไห้ว่าไม่อยากให้ไมค์เนี่ยพรากลูกไปจากตัวเองนะฮะเพราะว่าตัวเองดูแลลูกมาโดยตลอดสิ่งแรกที่เขาได้รับหมายศาลเขาคิดว่าอุ๊ยเขาจะโดนพรากลูกไปไง
ก็เลยโกรธ
เขาก็เลยโกรธนะฮะพร้อมกับบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยรีดไถนะฮะแค่อยากให้ชีวิตคุณภาพของลูกนี่แหละดีขึ้น ซึ่งทางทนายมุมมองของกฎหมายเขาก็แนะนำนะเขาก็บอกว่า เป็นปกติของคนที่หย่าร้างกันหรือคนที่เลิกลากันนะฮะจะต้องมีพ่อหรือมีแม่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นที่มีสิทธิ์ปกครองบุตร 100% เพียงคนเดียวนะฮะเพราะว่าจะได้ดูแลได้ดีไงสมมุติว่าพ่อแม่เราหย่ากันเขาก็จะบอกว่าอ่ะคนนี้มีสิทธิ์ปกครองบุตรนะลูกจะอยู่กับคนนี้อะไรอย่างนี้
อืม
ในมุมมองของทนายความก็มองอย่างนั้นนะฮะซึ่งซาร่าก็บอกว่านะฮะตอนนี้ก็คือ ยินดีจะให้ไมค์เซ็นรับรองบุตร เพราะสิทธิ์เป็นของลูกที่จะได้รับเซ็นรับรองบุตรไป
เป็นสิทธิ์ที่ควรจะได้รับด้วย
ใช่ฮะพร้อมกับบอกว่าไม่เคยขัดขวางนะที่จะให้พ่อลูกเขาได้มาเจอกันน่ะ แต่ทุกวันนี้เจ็บปวดที่สุดหลังจากที่โดนสังคมตราหน้าคอมเมนต์ต่างๆนานาว่าเอาลูกมาเป็นตัวประกัน
อืม
เจ้าตัวก็บอกว่านะฮะความสัมพันธ์กับไมค์เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบ คือเราท้องเขาคลอดลูกเสร็จแล้วคือเลิกลากันคือยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเรื่อยๆนะฮะเขาบอกว่าไมค์ได้พยายามกลับมาเป็นครอบครัวกันแล้วนะฮะแต่ความสัมพันธ์มันก็ไม่ชัดเจนทุกครั้งซาร่าเล่าบอกว่าเวลาซาร่าจะมีหนุ่มคนใหม่ที่คุยด้วยอยู่ไมค์เขาก็จะแบบไม่โอเคแล้วเขาก็จะบอกว่าเรากลับมาคุยกันคบกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเคยยอมมาแล้วหลายครั้งนะฮะยอมเลิกกับหนุ่มคนอื่นๆนี่แหละเพื่อลูกเพื่อครอบครัวที่สมบูรณ์แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะฮะนักข่าวก็ถามถึงว่า เหตุการณ์ที่ไมค์ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรครั้งนี้เป็นเพราะว่าซาร่ามีครอบครัวใหม่ตั้งท้องกับแฟนคนใหม่มีลูกคนที่สองหรือเปล่าซาร่าก็บอกว่าไม่ใช่เพราะว่าสิ่งนี้คือก็ ไมค์ก็รับรู้ว่าตัวเองมีคนใหม่แล้วเพราะว่าหลังจากที่เราเคยพยายามกันแล้วไม่รอดก็เลยเลือกที่จะคบศึกษาคนใหม่นะฮะเขาก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะปัญหากับไมค์ก็มีมานานแล้วเหมือนกันนะฮะพร้อมกับบอกว่าไม่เคยสอนลูกให้เกียรติพ่ออย่างก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะที่ในคลิปใช่ไหมฮะ
อืม
ที่ ไมค์แม็กเวลก็บอกว่าถ้ารักทำไมต้องถีบเราออกจากบ้านอะไรอย่างนี้คนก็จะมุมมองว่าเนี่ยแหละซาร่าปลูกฝังอะไรในตัวน้องหรือเปล่าทำให้ลูกไม่โอเคกับพ่อเนี่ยนะฮะเจ้าตัวก็บอกว่าไม่เคยสอนนะแต่ลูกอ่ะ อาจจะมีงอนบ้างตามประสาเด็กๆนะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ถามนะว่าลูกเอามาจากไหนลูกก็บอกว่าเอามาจากที่โรงเรียนนะฮะเพื่อนสอน พร้อมกับบอกว่าที่ผ่านมานะฮะเงินของลูกนะฮะไมค์ก็เป็นคนจัดการให้ทั้งหมดก็มีแค่เงินในส่วน
อืม
30,000 บาทที่ผ่านตนเองนะฮะก็คือโอนให้ตัวเองมาเรื่อยๆนะฮะแต่
ก็คือเขาจะบอกว่าเงินค่าคนขับรถเงินนู่นเงินเนี่ยไม่จ่ายตรงถึงคนนั้นหมดไม่ได้ผ่านทางซาร่าซาร่าก็จะได้รับเงินค่าแบบเหมือนค่าเลี้ยงดูเดือนละ30,000แค่นั้น
ใช่ ฮะ ค่าโรงเรียน ใช่ฮะเขาก็บอกค่าโรงเรียนค่าประกันอะไรเงี้ยไมค์ก็เป็นคนจ่ายตรงหมดนะฮะแต่ตอนท้ายอีกอย่างหนึ่งที่ซาร่าพูดเขาบอกว่าอ๋อก็ค่าคนขับรถกับค่าแม่บ้าน โอนมาแล้วก็โอนต่อไปให้คนขับรถกับแม่บ้านอะไรประมาณนั้นเขาอธิบายเหมือนจะซับซ้อนจะงงๆกันอยู่2ประเด็นนี้นะฮะหลังจากนี้นะฮะก็บอกว่าแล้วแต่ไมค์แหละว่าสะดวกไหมสะดวกแค่ไหนที่จะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายลูกในส่วนของคดีความก็เชื่อว่าจะนัดเจรจากันล่วงหน้าก่อนได้นะฮะเพราะว่าเขาจะมีกำหนดขึ้นศาลในวันที่2พฤศจิกายนนี้เขาก็บอกว่าจะ
อืม
สามารถเจรจากันก่อน ก่อนอื่นเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ซาร่าที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้ก่อนฮะ
ซาร่ากลัว คือพอถึงพูดในเรื่องของกฎหมาย การที่เขามีอำนาจปกครอง 50% คนละครึ่งกับซาร่าหนึ่งเราไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน เราไม่ได้อยู่บ้านร่วมกัน แม้กระทั่งคนที่อยู่ด้วยกันเขายังมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเลย คือการที่เราได้ปกครองร่วมกันเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราทะเลาะกันไปเปล่าๆ เพราะที่ผ่านมา ทุกครั้งที่เรามีความเห็นที่มันไม่ค่อยตรงกันอยู่แล้ว แต่มันก็จบลงที่ว่าโอเคเขาเคารพการตัดสินใจของซาร่านะ เพราะว่าลูกอะอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้น เรารู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับแม็กเซล มันมีสิ่งหนึ่งที่ซาร่าอยากจะถามว่า ณวันเนี้ย เขารู้หรือเปล่า ว่าลูกชอบสีอะไร ณวันเนี้ยเขารู้หรือเปล่าว่าของโปรดของลูกคืออะไร ณวันเนี้ยเขารู้หรือเปล่าการ์ตูนที่ลูกชอบณตอนเนี้ยคืออะไร คือซาร่าเข้าใจว่าไมค์รักลูกซาร่าก็รักลูก แต่ความเข้าใจที่มีต่อลูก มันคือซาร่าที่อยู่กับลูกมา6 ปี เราเลี้ยงดู ให้นมลูกมา4 ปี อยู่กับเขาไม่ได้ไปทำงาน ดูแลฟูมฟักอบรมสั่งสอนทุกอย่าง เราเข้าใจธรรมชาติของแม็กซ์เวลล์อย่างดีที่สุด ซาร่าเลยอยากต้องการที่จะได้สิทธิ์ปกครอง 100% ในการตัดสินใจต่างๆนานา สิ่งที่ผ่านมามือซาร่าจริงๆมาตลอดระยะ 6 ปี คือค่าเลี้ยงดูจำนวนเงิน 30,000 บาท คือซาร่าอยากจะถามว่า 30,000 บาท มันคือค่าประกันลูกเป็นตัวประกันเหรอพี่ แม็กซ์เวลมีมูลค่ากับจำนวนเงินนั้นเหรอ แม็กซ์เวลตีค่าเป็นราคาเงินเหรอ คือมันไม่ใช่อ่ะ มันคือลูกอะพี่ คือ มันต้องถามตัวเองว่านี่เป็นแม่แบบไหนเหรอ เอาลูกเป็นตัวประกัน มันก็เจ็บอะค่ะ มันก็จุก ซาร่าแค่คิดว่า ความเมตตาที่ไมค์ให้มาต่อลูกกลับกลายเป็นว่าวันเนี้ย มันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง โอกาสที่ซาร่าให้เขาได้ทำหน้าที่พ่อที่ตัวเขาเองก็อยากจะทำ กลับกลายเป็นว่าวันนี้ซาร่าเป็นแม่ที่เลว จริงๆแล้วซาร่าไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดเรื่องนี้เลยค่ะ ซาร่าเปิดเผยกับคนรอบข้าง ครอบครัว ซาร่าฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลปกติคลอดลูกปกติ เดินไปไหนมาไหนกับ ท้องป่องปกติ แต่หลังจากที่ซาร่าได้หมายศาลเนี่ย ด้วยความที่ความรู้สึกที่เราจะถูกพรากลูกไปอยู่ตลอดเวลา เราไม่รู้กฎหมายเราไม่รู้อะไรเลยเราแค่คิดว่าการที่เรามีลูกอีกคนนึงเนี่ย จะมีผลกระทบไหม จะทำให้ เราจะต้อง แยกจากลูกหรือเปล่า ตอนนั้นซาร่าก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะแบบเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนเราไม่พร้อมที่จะออกมาชี้แจง ได้ลูกสาวค่ะ2 เดือนค่ะคือเอาแบบนี้พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านเลยก็คือ แล้วแต่ความเมตตากรุณาของไมค์ที่มีต่อลูกคือณวันนี้ซาร่าไม่ต้องการอะไรแล้วซาร่าแค่อยากให้แม็กซ์เวลล์มีพ่อและมีแม่ ส่วนเรื่องตัวจำนวนเงินเนี่ย ถ้าคุณพ่อเขาอยากจะ มอบให้ลูกเท่าไหร่อันนั้นมันเป็นเรื่องของไมค์กับแม็กซ์เวลล์หลังจากนี้ซาร่าไม่ขอ พูดถึง ตัวจำนวนเงินอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะซาร่ามองว่าหลังจากเนี้ย ซาร่าอยากจะขอโอกาส ทุกๆคนให้ซาร่าได้ทำหน้าที่แม่ ซาร่าอยากจะขอโอกาสให้ทุกคน ได้เข้าใจซาร่าบ้างต่อให้วันนี้ คุณไมค์เขาหยุดที่จะ support ลูกแล้วเขาก็ยังได้เจอลูกค่ะเรา ได้พยายาม กันแล้วหลายครั้งที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกัน แต่สุดท้ายแล้วมันไปกันไม่รอดทุกครั้งที่ ซาร่าไปมีใครใหม่ เขาจะพูดอยู่เสมอว่า ไม่มีได้ไหม เราเป็นครอบครัวกันได้ไหม เราเป็นพ่อแม่ลูกกันได้ไหม ยังมีเขาแล้วก็มีแม็กซ์ ที่รักซาร่า แล้วทุกครั้งซาร่าก็ ยอม ที่จะ ตัดความสัมพันธ์กับคนที่ซาร่าคบอยู่ เพราะซาร่าก็แค่คิดว่านี่อาจจะเป็นความสุขของแม็กซ์เวลล์ เราอาจจะกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์กันได้เพื่อแม็กซ์เวลล์ แต่ทุกครั้งที่กลับมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ซาร่ายอมที่จะอยู่แบบ ไม่เปิดเผย ยอมที่จะอยู่แบบเงียบๆมาโดยตลอด เพื่อแม็กซ์เวลล์ จนเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายก่อนที่ซาร่าจะไปมีครอบครัวใหม่ซาร่ารู้สึกว่า มันพอแล้วแหละมันพอแล้วซาร่าคิดว่า ซาร่ากับไมค์รู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้ววันนี้เรามีลูกด้วยกันแล้ว การที่เรากลับกัน คบหากันอีกครั้งหนึ่งมันน่าจะตอบได้แล้วว่า นี่มันใช่หรือเปล่า
ตอนนั้นไลฟ์แล้วที่แม็กเวลพูดว่า เพราะ ไอ้ daddy จะเตะออกจากคอนโด เราตกใจมากกับคำนั้นยังไงบ้างครับ
เราก็ถามลูกอะค่ะว่าไปเอาคำนั้นมาจากไหนทำไมแม็กซ์เวลถึงพูดแบบนี้ครับเขาก็บอกเราสั้นๆว่าแม็กซ์เวลเอามาจากเพื่อน เราก็ไม่อยากจะไปจี้หรือไปถามอะไรเขาอีกเพราะว่าเขารับรู้มาตลอดว่าเขาจะต้องย้ายโรงเรียนนะ ต้องย้ายคอนโดนะนี่มันชีวิตจริงอะค่ะมันไม่ใช่เกมลูกไม่ใช่เครื่องมือเพราะคนที่ ซาร่าก็เจ็บไมค์ก็เจ็บเราทั้งคู่ต่างคนต่างเจ็บแล้วคนที่บอบช้ำที่สุดก็คือแม็กซ์เวลล์ เขาเป็นเด็กเขาไม่ควรจะ เขาไม่ควรที่จะต้องมาเจออะไรแบบนี้ ซาร่าไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปบอกลูกให้ลูกพูดยังไง มันไม่มีความจำเป็นเลย เพราะสุดท้ายแล้ว ซาร่าจะพยายามประคองความสัมพันธ์มาทำไมถึง6 ปี เพื่อที่จะให้วันนี้ทุกอย่างพัง พังแล้วซาร่าได้อะไร
จ้า อ่ะ นั่นแหละฮะตามนั้น
อันนี้เป็นสิ่งที่ซาร่าแถลงข่าวมานะคะที่เจ้าตัวก็บอกว่าขึ้นอยู่กับไมค์แล้วแต่ไมค์ว่าจะจ่ายเงินเท่าไหร่เพื่อลูกนะคะตัวเองจะไม่เข้าไปยุ่งในส่วนนั้นแล้ว